สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณหวยมาเลย์งวดต่องวดค่ะกับรางวัลใหญ่ สี่ สูตรง่ายๆนะคะ มี สี่ สูตรด้วยกัน สูตรแรกนั่นคือหลักร้อยรางวัลที่สามบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่สอง หลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง และหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังกันก่อนเลยนะคะ ก็จะได้เป็น หกสิบหกคูณแปดสิบสอง ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ ห้า สี่ หนึ่ง สอง ห้าสิบห้าคูณหกสิบแปด ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ และ สิบเอ็ดคูณสี่สิบเก้า ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ ห้า สาม เก้า ค่ะ หลักพันไม่มีนะคะ ใส่เลขศูนย์ค่ะ และเลขเดี่ยวนะคะที่เราได้นั่นคือ สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า สาม สอง ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะก็จะได้เป็น ห้าบวกหนึ่ง เท่ากับ หก หนึ่งบวกศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับ แปด และ สี่บวกศูนย์ เท่ากับ สี่ ค่ะ เลขเด็ดนะคะที่เราได้นั่นคือ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด และ หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ค่ะ เลขเด็ดรางวัลใหญ่นะคะที่เข้านั่นคือ ศูนย์ ห้า สาม สอง ค่ะ หก หนึ่ง แปด สี่ และ หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด นะคะ เป็นตัวเลขนะคะรางวัลใหญ่ที่เข้าทั้งสามรางวัลเลยค่ะในสูตรนี้ เอาละค่ะ เรามาคำนวณหวยมาเลย์ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลยค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สิบเจ็ด คูณ เก้าสิบแปด เท่ากับ หนึ่ง หก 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 ห้า คูณ สามสิบสอง นะคะ เท่ากับ หนึ่ง หก ศูนย์ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ และ หกสิบเอ็ด คูณ แปดสิบสี่ นะคะ เท่ากับ ห้า หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ เลขเดี่ยวนะคะ นั่นคือ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง และ สี่ ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง บวก หก เท่ากับ เจ็ด หก บวก ศูนย์ เท่ากับ หก หนึ่ง บวก หก เท่ากับ เจ็ด และ หก บวก ห้า เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ เลขเด็ดนะคะที่เราได้ในงวดนี้นั่นคือ หนึ่ง หก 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 ศูนย์ หนึ่ หกศูนย์ ห้าหนึ่งสองสี่ หกหนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสองสี่ เจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหกสี่ ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งและสี่สองห้าเจ็ดค่ะและนี่นะคะก็เป็นตัวเลขชุดนะคะที่เราจับคู่ให้คุณรอผลนะคะในวันที่สามกุมภาพันธ์นี้ค่ะว่าตัวเลขที่เราจับคู่ให้นะคะจะมีเลขเข้าหรือเปล่าค่ะ แต่นี่นะคะก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบตัวเลขไหนนะคะหรืออยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มจับคู่เพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย